สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองสมบัติกลิ่นผา ท่านอาจารย์สมศรีกลิ่นผาที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและทำไมท่านจึงหันมาปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เพราะว่าท่านรองสมบัติกลิ่นผาอาจารย์สมศรีกลิ่นผานั้นได้ไปศึกษาดูงาน มาร์ครินฟาร์มมาร์ครินช็อกโกแลตที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยเมื่อปี 61 ท่านก็มั่นใจว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกแล้วมีตลาดรองรับมีโรงงานแปรรูปและเป็นโกโก้หอมที่คุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลกและท่านปลูกในพื้นที่ตรงนี้ในจำนวน 18 ไร่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้มาติดตามดูแลสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 และก็ได้มาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มจะเห็นว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 จะเป็นทรงพุ่มลักษณะอย่างนี้ต้นไม่สูงมากนะครับนี่ เป็นสายพันธุ์ IM1 ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีได้วิจัยมาตั้งแต่ปี 30 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นจะไม่สูงนะฮะไม่ใหญ่แล้วจะเป็นทรงพุ่มเราได้มาแนะนำให้ท่านรองสมบัติกลิ่นผาท่านได้ตัดแต่งกิ่งตอนนี้ร่องรอยการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งไปที่เรียบร้อยแล้วตามคำแนะนำนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เอากิ่งเอาใบที่ตัดแล้วเอามาวางไว้เพื่อเป็นปุ๋ยให้เขาต่อไปอันนี้นะครับก็นี่เป็นสายพันธุ์ IM1 นะครับ จะให้เกษตรกรเห็นทั่วไปนะครับมองเห็นว่าทรงพุ่มเขาไม่โตไม่สูงเกินไปนะครับ จะประมาณนี้แล้วบางต้นก็ติดดอกออกผลเล็กๆแบบนี้แล้วนะครับนี่ นะครับก็จะติดดอกแบบนี้นิดนึง ไปดูต้นโน้นก็จะเป็นทรงพุ่มบางต้นก็มีลูก มีผลผลิตอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะให้เห็นนะครับนี่ก็จะมีลูกนะครับนี่ก็จะมีลูกแบบนี้ ฮะเราแหวกดูนะครับนี่เขาติดตั้งแต่ตรงโน้นเลยโน้นก็เป็นลูกเป็นดอกนะครับนี่เป็นดอก นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ นี่ของท่านรองสมบัติกลิ่นผา ครับ ก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับ เราตัดแต่งกิ่งตอนปีครึ่งนะครับเพื่อให้เขาแตก ฉัดออกมาแตกทรงพุ่มแบบนี้จะไม่สูงเกินไปถ้าเป็นโกโก้สายพันธุ์ดั้งเดิมคือชุมพรหนึ่ง เราไม่ได้ว่ากันแต่ชุมพรหนึ่งดั้งเดิมนั้นอาจจะมีทรงที่ใหญ่บางบริษัทบางกลุ่มก็บอกว่าให้เขาออกกิ่งเยอะผลผลิตจะได้เยอะนะครับมันผิดหลักก็จะมาตัดแต่งกิ่งแบบนี้โกโก้ก็จะติดดอกออกผลที่สมบูรณ์ นี่ก็เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ของท่านรองสมบัติกลิ่นผาก็เราลองมาดูนะครับ ตรงนี้นิดนึง นะครับนี่ ก็จะตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มแบบนี้นะครับเขาก็จะติดดอก นะครับติดผลผลิตเล็กๆออกมานะครับนี่เป็นสายพันธุ์ IM1 นะครับ นี่ตรงนี้เรามองเห็นนะครับว่ามีลูก นะครับบางต้นบางกิ่งก็ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับนี่มีผลมีลูก เล็กๆอยู่ข้างในนะครับก็พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับนี่เป็นโกโก้ IM1 สวนของท่านรองสมบัติกลิ่นผานะครับจำนวน 18 ไร่ ท่านรองสมบัติกลิ่นผาอดีตท่านเคยเป็นอธิบดีกรมพละศึกษาตำแหน่งสุดท้ายที่เกษียณอายุราชการก็คือ ท่านเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ท่านทำไมจึงปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เพราะท่านมั่นใจในเรื่องของสายพันธุ์มั่นใจในเรื่องโรงงานแปรรูปมั่นใจในเรื่องของตลาดส่งออกเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าคิดจะปลูกโกโก้ขอให้คิดวิเคราะห์ให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนมาดูในเรื่องของสายพันธุ์โรงงานแปรรูปเรื่องตลาดแล้วก็มาดูที่สัญญาซื้อขายผลผลิตเราทำสัญญากับเกษตรกรรอบละ10 ปีกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดทำรอบละ10 ปีต่อสัญญาไปเรื่อยๆและทำกับบริษัทมาร์คลินฟาร์มรอบละ30 ปีนะครับเราสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรว่าปลูกแล้วเรารับซื้อผลผลิตคืนแน่นอนไม่ใช่ว่าปลูกแล้วเราปล่อยทิ้งเกษตรกรหลอกขายกล้าพันธุ์ไม่ใช่เราต้องการผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ IM1 เข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตก็จะหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเรามีตลาดส่งออกเราจะได้มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายให้กับตลาดคู่ค้าฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นนี่คือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรเราไม่ใช่ส่งเสริมปลูกแล้วไม่รับซื้อผลผลิตไม่ใช่เรามองไปที่ให้เกษตรกร 1 พัฒนาอาชีพ 2 ให้เกษตรกรมีรายได้ 3 มาร์คลินช็อกโกแลตก็จะได้มีผลผลิตเข้าโรงงานก็จะได้ทำการค้าขายกับบริษัทคู่ค้าตลาดต่างประเทศของเราสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน 60 ปีรายได้จะมีในปีที่ 2-3 ของการปลูกหลังจากนั้นจะเก็บทุกเดือนอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 60 ปีเป็นมรดกให้ลูกหลานท่านรองสมบัติกลิ่นผาท่านบอกว่าท่านปลูกโกโก้ 1 ท่านได้เรื่องสุขภาพเพราะสายพันธุ์ IM1 เราไม่ใช้เคมีท่านได้ออกมาดูสวนของท่านทั้งสองสวนก็คือสวนที่อำเภอบางระจัน1สวนแล้วก็ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี อีก1สวนท่านได้ดูสวนได้เข้ามาแล้วก็ได้บรรยากาศได้ธรรมชาติร่างกายท่านแข็งแรงท่านบอกว่านี่คือผลดีของการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นท่าน มีกำลังใจที่จะทำเพราะว่าสวนนี้ 18 ไร่ท่านทำไว้ตอนแรกอาจจะมีปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำแต่เรามาแก้ไขปรับปรุงและแนะนำ สวนนี้ก็เลยเป็นสวนที่ สามารถที่จะทำให้ เกษตรกรประสบผลสำเร็จได้ดังตัวอย่างอย่างนี้นะครับของท่านรองสมบัติกลิ่นผา เราปลูกแบบอินทรีย์เราไม่ส่งเสริมเคมีเราปลอดภัยทั้งผู้ปลูกปลอดภัยทั้งผู้บริโภค เรามาช่วยลดภาวะโลกร้อนเรามาช่วยลดสารเคมีเรามาสร้างผืนป่าสีเขียวด้วยโกโก้สายพันธุ์ IM1 โดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดต้องกราบขอบพระคุณท่านรองสมบัติกลิ่นผาท่านอาจารย์สมศรีกลิ่นผาเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้มาเยี่ยมสวนแล้วก็มาทำคลิป วิดีโอเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบข้อมูลในเรื่องของการปลูกโกโก้พันธุ์ IM1 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ